มาฮะนัดนี้เจอกับพวกพี่พีลิเวอร์พูลลรือกันเลยเ้ <c oughs> <c oughs> วินโนโอ้วิทยาตเฮ้ยเอาโอ้เปิดมาไม่กี่นาทีก็จะโดนแล้วเฮ้ยเื็บสวยตัดเต็ิโ่แต่ยังไม่พลวินโนทำอเไยต่ออู้อโอ้เกือบโอ้โห อันใดออกมาสวยสุดไม่รอดเวทไฟข่้นชื้นจะแทงเอนโดเนียจะไม่ผ่านโอ้ยโอ้โหคุณลิมูนต่อวันเรื่อยวะโอ้โหโอ้มูซา่าโอ้โหนจังวันี้ชืบนจะนิโหมุนมาซาลาขึนเฟอร์มิโนซ้ายยิ่งอ โอ้ยน่ากลัวจริงๆเลยพวกพรี๊ดอ้้หูเศรษฐากินะาเพื่อนต้องไวได้ไหมอึ๊บเอออึ๊บโอ้โหไลโนมาจับโอ้โหในย่ังวันนี้เปิดไหมโมฮัมเหม็ดตาร่าอึ๊บย้อยๆโอ้สวยอึ๊บ มากูโน่เออมาก็ีิไปเพื่อนเออฮึบโอ้โหบอลได้จับบอลดีจัดยังไ,ได้อยู่ล็อแดนยูไปเพื่อนไปเอาฝากด้วยแล้วน,นี่ฮึบฮึบโอ้โหจะจับไม่ผ่านโอ้โหโอชิบหายแล้วบใบท่อมอเียรฮึบฮึบล็อกโอ้โอ้โ oh first and what a way to silence the crowdlay and just look how quickly they break forward once they win the ball back and what a great finish it is struck with power and accuracy certainly no stopping that. Phải thứ? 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 Phải, thuộc, thứ? Thứ? lại lại, lần, giết đi, không đại đi, quái, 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 quá, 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 สวยเฮ้ยแอนโทนี่อู้หูจุดยิงไกลไปเลยเพื่อนตั้งป้องโอ้ยไล่ไล่โอ้ยติดโอ้โหโอ้หทำไมลิวกูมันแข็งแกร่งเลยวะีาโอ้โหมันมปแล้วลงสนชึบ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหมันหลุดมาอีกแล้วอุ้ยอ้ซิเปอร์สตีฟระเดงวิ่งไปประกอบมันก่อนเลิฟเลิฟเอ้ยังได้อยู่โอ้โหไม่ทันเสียใจวันนี้ปิดฟันไห้ดีๆเพื่อนเลิฟโอ้โหเออสวยอันนั้นดิ โอ้โหเป็นปิดฟาได้อึ๊โอ้เตียโก็อุ๊เอ้ยไอ้กจูอึ๊บโอ้ยโอ้สวยโอ้ปุ๊กีคุ๊ีกระเดงเด้งเข้าทางไปเิอะคุยไว้อะไรวะเนี่ยมาเดนมาเดนรีเร็วนะมาโอ้ยาโอ้โอ้ใจวันซีแยอึมันตัวจริงเลยนะโอ้โห ยโดนดิยไหมเนี่ยโอเคถึงนีจ่ายบอลไม่มีแต่กูเซฟดีไว้ฮึบบอลเมท阿าโอ้โอ้ไม่มีใครเข้าเลยวะเออได้อยู่ไปพี่กระเซมโอ้โหพี่กระเซมมาเออมาดีกว่ามาแล้วไปไปไป ไปมีใครโล่งไหมอึ๊บอึบโอ้โหอ้โหลีลายเยอะไปหน่อยโอ้โหโอ้โหกระปีโอแรงจะหมดแล้วอะ่ะอึบจังวันนี้ปั้นโอ้โหโอ้โหอะไรเพียร์ช่วยกันหน่อยเพื่อนเพจช่วยกันน้อยอึบโอ้โหโอ้โหสวยอ่ะเพ็ดเฟ่อึบ คือตอนนี้มาเพือ Whoa, ่อไปเปิด euh จังอุ๊ยสวยแล้วสวยแล้วนี่แอนโทนี่เริ่มเปิดขวาแบบดีแล้วว่ะมาดูกันมาพะทะโคลอู๋อันซอนเซฟมาเพื่อโคลอุ๊ยเอาได้พี่เลิฟโอ้โหโอ้โหจบขึ้นแรกโอ้เตียโก้โอ้ระวัง เข้าบอลหน่อยเพื่อนทำไมไม่มีใครเข้ามันเลยวะเข้าบอลหน่อยโอ้เออสวยเลิฟอ่ะมาลอกชีพอาชีพเปิดสุกสูงโอ้ไม่เปิดนะคือได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่รอคนเติมรอโอเคไปไปขอดี้กับบาเปิดอุ้ยโอ้โหโอ้เดี๋ยว เฮ้บเฮ้บจังมานี้ขอลองส่องไกลน้อยอึ๊บเฮ้ยโอ้โหโเฟสทำอะไรเพี้ยนโอ้โหมาอีกแล้วเมดซาราโอ้โหมันจะมันจะแหวกโอ้โหบอลต้าทางอีกแล้วโอ้โอเคออกไปมาอพักบอลได้อยู่เฟส เพื่อนมาคอมมอนไปลัชชี่ไปลัชชี่ลัชชี่โอ้ไหนเดี๋ยวบอลมันไม่ดีเนาะเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยตะนวลตะนวลส่งมาทำไมทำไมตะนวลไปยังเฮ้ยเฮ้ยโอ้ล็อตยูไอมาสวนไปไปขอดีเพื่อนอ่ะเออไอตะนวนตะนวลโจยเดี๋ยวมาติด

มามาเพื่อนจังวันนี้แหละสารชั่วสวยเพื่อนมามามาต้อตงเข้าแล้วเออเออมาดิว่าโอ้ดีใจท่าอะไรไปโอ้โห่าเว้เสมอหนึ่งหนึ่งไว้มาเรื่องวันนี้ลุดมาสารชั่วจ่ายสวยเ่วันนี้ก็โล่ง แข่งกันฟอปมันจะเแ็งเลยฮะโอ้โหโอ้โหไอ้ฟุตชูมเก่งยังวะโอ้โหมมื่อเมซาลาโอ้โหสวยพอดีเพื่อนมามาปึ๊บตาอันโชว์สวยปึ๊บไอมาเพื่อนแล้วซื้อมาต้องได้แล้วจังวะนี่เออ สวยด้วยยิงท่าอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้เอ้ดีใจท่าเออถ้าจำไม่ผิดท่าใครวะแบทมาตัวดีวะเออนา่าจะสักคนอ่ะแ่เยี่ยมเลยผมกดยิงท่าอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ดีไซน์ก้อยเข้าไปเลยประมาณนี้ดูภาพชายนะครับนี่ดีไซน์ก้อยสวยโอ้ยน้ำไว้อะไรวะ ตัออดเฟสออกฮะเอาไอ้ลิกเซนมาคุมจังหวะเกมเอิบโอ้โเราไม่ต้องเร่งแล้วใช่ไหมนี่โอ้ยโ,โอ้โหจะมันหลุดมาอีกแล้วดิโมดน,มนาร่าโอ้โหสุดเส้นล็อกล็อกลอกลับมาโอ้โหแต่มันได้จับสวยโอ้โหไม่สวยละ บอลเข้าทางหรือว er ่าห oh, uh. oh, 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 ูหอะไรวะเนี่ยโอ้โหมาเพื่อนกาเซมิโร่มาให้คอเดียบารคอเดียบาร์ให้เอริกเซตเออเฟอร์นันเดสจังหวะนี้โอ้โหผมวิ่งไม่ทันว่ะแรงหมดเดี๋ยวมองมันแรงมันเหนื่อยเยอะเลยฮึบโอ้โหยฮึบโอ้โหอยสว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 ยทีแล้วที่จ่ายที่จ่ายแรงบอล ไอที่จ่ายบอลแรงเลหน่อยบึ้อเอ้ยโอ้ยจ้าคุณแท็กโฮมิจันโอ้ไรวะจานโอ้ยมิมโป้แทฟฟอร์ดมาเข้าข้างหน่อยดิ่ึรบมากับเซเมร็อสวยมากระชีพเพื่อนไปจ่ายดีกว่านี้นะจะโอ้โหคอดีอวกาขาวไปถึงรึยบบาลานด์อุ้ยโอ้โหอู้ ตียก่ายยิงเรยมามามานาเดนาเดเริบเออมีใครไหมโอ้โหเฮ้ยยังได้อยู่เบียดกับวันไนเออชนะเว้ยมามามาแต่มาติดมันยังซ้อนดีโอ้โหโอ้โหเอ้ยเอิบเฮ้ยสวยซาโย่มามามาอยากโขก่าเพื่อนเฮ้ยบโอ้ออโห ไม่ได้อาริซอนสาดยาวขึ้นมาจังวันนี้มงตั้งถึงวาลานมาขอดีเอาไปถึงจารอนซาโชส่งมาซึกบกระชากากระชากเอ้ยผ่านฟันได้ก็กระชากขอแฮตทิกหน่อยโอ <c oughs> ยิงค่อยทำไมเพื่ยิงค่อยทำไมเฮ้มาแล้วอ่ะเดดาวินนูนเยส อ้าวทำไมดาวินมันมาเล่นปีกวะเอ้าดาวินไม่ได้ยิงกล่องหน้าเล่นจีบขวาขวาหรือเปล่าเว้ยขวาเอ้ยเอ้าผ่านมาอีกแลยเริ่บเริ่บอู้หูไอ้เซนิโร่มาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กแล้วเฮ้ยจังวันี้โอติค่าเซนแล้วเซฟก็เซฟได้กันทุกอย่างแล้วเพื่อน โอเคโอเคโอเคทำไตัวปรี๊ดอ่ไปเดีนะเดี๋ยวนะไอคนนี้มาชูรูปเจอหลาดอะไรที่ต้องเชียร์แมนดูหรอไม่โดนตกเลยนะโอเคฮูสึกแดงเดือดเปิดหัวได้สวยเออมาดีวะ โอเคฮะคพาร์ทนี้ก็หนึ่งพาร์ทเต็มๆตลอดสึกแดงเดือดครั้งนี้ครับถ้าชอบก็ฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ